สวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ วันนี้มีรถคลาสสิกนะครับ มานำเสนอนะครับ คันนี้เป็นรถ Benz นะครับ สองแปดศูนย์ อี นะครับ สีเงาเงาเลยนะครับ สีเงาเงาเลยเป็นรถคลาสสิกนะครับ ท่านใดสายคลาสสิกไม่ควรพลาดนะครับ เดี๋ยวให้ชมรอบคันนะครับ ครับ นี้เป็นรอบคันนะครับ สภาพดีมากนะครับคันนี้นะครับ สีสวยเงาเงานะครับ เป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ เป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ เป็นรถ Benz นะครับ ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม นะครับ เครื่องยนต์เป็น สอง เจ นะครับ ติดแก๊สเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงเล่มเรียบร้อยนะครับ เครื่องยนต์ดีมากนะครับ เสียงเครื่องเงียบๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านในนะครับ ด้านในเป็นเดิมๆนะครับ ด้านในเป็นเดิมๆเลยนะครับ สภาพนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ด้านในเดิมๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านในเดิมๆนะครับก็เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องนะครับ คันนี้นะครับ แอร์รายงานว่าต้องเติมน้ำยานะครับ แอร์รายงานว่าต้องเติมน้ำยานะครับ ไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน เองนะครับ ก็เดี๋ยวสตาร์ทนะครับ สตาร์ทครั้งเดียวติดนะครับ แอร์มีลมนะครับ แอร์มีลมนะครับ ถ้าเติมน้ำยาก็จะเย็นนะครับ กระจกไม่ร้าวนะครับ กระจกสวยนะครับ ภาษีพฤศจิกายนหกแปดนะครับ เดี๋ยวดูเครื่องนะครับ เดี๋ยวดูเครื่องนะครับ เดี๋ยวเปิดเราไปดูเครื่องกันนะครับ ตรงนี้เป็นเครื่อง สอง เจ วี วี ที ไอ นะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ดูได้นะครับ เครื่องเดินนิ่งๆนะครับ น้ำมันเครื่องใสแจ๋วนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ให้ดูนะครับ นะครับ น้ำไม่ดันนะครับ ติดแก๊สลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับ สอง เจ นะครับ สอง เจ แซด นะครับ อันนี้เป็นเลขเครื่องนะครับ เครื่องสวยๆเดินนิ่งๆนะครับ แค่เครื่องก็คุ้มแล้วนะครับคันนี้นะครับ นี่ครับ ใครได้ไปก็หล่อๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูฝากระโปรงหลังนะครับ นะครับ อันนี้ถังแก๊สได้มาตรฐานนะครับ ตะเข็บเดิมนะครับ สวยๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ ดูภายในอีกรอบนะครับ ครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ สภาพนี้รถคลาสสิกแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ